มา วันนี้ครับฉลองแหไหมครับเมืองป่าเมืองป่า แหไหมครับนี่นะหมันวะอ่า เดี๋ยวเลี้ยงอยู่นี่ เดี๋ยว ของแท้ครับวานแหครับมื้อนี้ เนี่ยใส่ไงครับใส่ไง สวยๆครับ สุดยอดสุดยอดมื้อนี้ฉลองแหไหมครับ ซื้อแหไหมอยู่นี่ โอ้พอกินเลี้ยงครับ
ยังไม่ช่วยยังไม่แล้ว
ช่วยไหมอันนี้ ว้า วานแหมาครับพอได้กินเลี้ยงครับมื้อนี้ นั่งเผาปลา ตำทั่วแซ่บครับ อืม ใส่นี่นะครับปลา เดี๋ยวพ่อเลี้ยวเลี้ยงอยู่ครับ อืม ซีซีตัวหีบพอดี สงสัยตาบอดโอ้บบอดครับพี่น้อง <laughs>